โอเคเราต้องไปใบให้เขาหน่อยคุณต้า
ฮะ
เป็นตุ๊กตาหน้ารถอโมชิโมอโมชิเมต๊กตาหน้ารถ
ตุ๊กุตาอีกแล้วเหรอ
อ่ะเอาตุ๊กตาหน้ารถอโมชิโฮอโมชิเฮตุ๊กตาหน้ารถ
เฮ้ยอันนี้ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนก็เล่นกากเหมือนกันเลยนะเพื่อน
อโมชิโฮ ตุ๊กตา
ทำไมเพื่อนหาไม่เจอเลยวะ
อ่ะถีบ
พี่ดอกระวังตก
เดี๋ยวเปิดประตูก่อน
คุณโต๊ะ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถอโมชิโฮ
เดี๋ยวนะ
บ้านเรานี่มันสงสารจริงๆเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ยเกือบอุ้ยดูใครเปิดประตู ตุ๊กตาหน้ารถ
เป็นประตูไหนกันวะเนี่ย
อโมชิโฮนะโม
เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเปิดประตูให้เร็ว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 คุณโจมาคุณโจมาพ่อแม่ลูกเร็วเล่นเป็นพ่อแม่ลูกกัน คุณโจเร็ว เร็ว
คุณโจ